ดันปั๊มสาม แล้วว่าเราทำถึงปั๊มสองเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ปั๊มสามนะ มอเตอร์ light ตัวที่สองเปิดนะ ระบบ auto สามทำงาน มอเตอร์ light เปิดสุดละ ไหนลองดู flowswitch ดิ
โอ้ย
อ่าไม่เป็นไร ต่อไหม
ไอหก
ตัวสามต่อนะ chiller ทำงานไหม chiller ตัวสอง motordrive ตัวสองเปิด หน่วงอยู่นะ ประมาณสามนาที chiller สตาร์ทแล้ว ทำงานตอนนี้
ทำงานที่สิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มที่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองกด stop ไป ปั๊มตัวสาม ปั๊มตัวสามทำงานเบาลง
ที่ตู้เลย
เราทำงาน หลังจาก stop ทำงานอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดเลยดีกว่า ปิดนะครับ มอเตอร์ light ของ chiller ตัวสองกำลังปิด ปั๊มทำงาน down ลงนะครับ chiller ตัวที่สองหยุดทำงานแล้ว บิดเป็น manual อีกที ลองสตาร์ทครั้งที่สอง มอเตอร์ light ตัวหนึ่งกำลังเริ่มเปิดนะครับ ปั๊มตัวที่หนึ่งวนมาปั๊มตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ปั๊มตัวที่หนึ่ง เริ่มทำงาน นะครับ มอเตอร์ light ตัวที่หนึ่ง เปิดสุดแล้วนะครับ โฟลสวิตช์ ตัวที่หนึ่ง ต่อแล้วนะครับ ครับ มอเตอร์ light ของ chiller ตัวที่หนึ่ง chiller ตัวที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังหน่วงอยู่นะครับ ตอนนี้ chiller ตัวที่หนึ่งทำงานแล้วนะครับ เริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองกด stop ไป stop นะครับ ปั๊ม down ลงนะครับ ปั๊มตัวที่หนึ่ง down ลง chiller ตัวที่หนึ่งหยุดทำงานแล้วนะครับ มอเตอร์ light ยังเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ปั๊มยัง run ต่ออีกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าปิดด่วนก็บิดไป off เลยครับ ตอนนี้มอเตอร์ light ตัวที่หนึ่งของ chiller ตัวที่หนึ่งนะครับกำลังเริ่มปิด ปั๊มของตัวที่หนึ่งนะครับ ซี ซี ศูนย์หนึ่ง กำลัง ปิดนะครับ อ่ะหยุดแล้วนะครับ โฟลสวิตช์ ไม่ต่อแล้วนะครับ ทั้งตัวหนึ่งตัวสองตัวสาม อ่าลองไป auto แล้วก็ สตาร์ทอีกรอบครับ สตาร์ทอีกรอบ ตอนนี้ วนมาที่ motor light ตัวที่สองนะครับ ของ chiller ตัวที่สอง ปั๊มตัวที่สองทำงานนะครับ ตอนนี้ มอเตอร์ light ตัวที่สองของ chiller ตัวที่สองเปิดสุดแล้วนะครับ flowswitch ของ ปั๊มตัวที่สองต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู chiller กัน chiller ตัวที่สองนะครับ มอเตอร์ light ต่อแล้วนะครับ ตอนนี้รอช่วงหน่วงของการสตาร์ท chiller นะครับ chiller ตัวที่สอง สตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ ปั๊มสองยังทำงานอยู่ปกตินะครับ มอเตอร์ light ตัวที่สอง chiller ตัวที่สองนะครับ เมื่อทำงานตามเวลาหนึ่งครึ่งชั่วโมง นะครับ เมื่อถึงครึ่งชั่วโมงอุณหภูมิน้ำไม่ได้นะครับ มันจะสั่ง สตาร์ท ปั๊มเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้สั่งสตาร์ทปั๊มเสริมตัวที่สามนะครับ มอเตอร์ light ตัวที่หนึ่งของ chiller ตัวที่หนึ่ง กำลังเปิดนะครับ ตอนนี้ปั๊มสามเป็นตัวเสริมนะครับ กลายเป็นทำงานสองตัวนะครับ ตอนนี้ flowswitch ต่ออยู่สองตัวนะครับ ของปั๊มสองกับปั๊มสาม มอเตอร์ light ของ chiller ตัวที่หนึ่งนะครับ รอช่วงหน่วงนะครับ ตอนนี้ เหลือหน่วงอีก แปดสิบเอ็ด วินาทีนะครับ ตอนนี้เริ่มสตาร์ท ชิลเลอร์ของตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอดูนะครับ ว่าถ้าอุณหภูมิน้ำ ได้อุณหภูมิ ตามค่าโปรแกรมที่ตั้งไว้ ได้แล้วปั๊มเสริมกับชิลเลอร์เสริมก็จะดับนะครับ ตอนนี้ ปั๊มตัวที่สาม หยุดแล้วนะครับ ตัวเป็นตัวเสริมยังเหลือตัวหลักอยู่ก็คือตัวสอง มอเตอร์ไลท์ ตัวหนึ่งของชิลเลอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ครับ ชิลเลอร์ของตัวที่หนึ่ง หยุดการทำงานแล้วนะครับ มอเตอร์ไลท์ปิดแล้ว เหลือตัวที่สองนะครับทำงานอยู่ มอเตอร์ไลท์เปิดอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำออก อยู่ที่ แปดจุดห้า องศาซีนะครับ ทำงานอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ